หานะนะเอามาทำเป็น คลิปสั้นได้มาตัดเป็นคลิปสั้นได้ประมาณนี้นะครับก็คือทำได้แค่นี้จริงๆนะครับ เป็นเหมือนกันเขาปรับใหม่มันมา
ครับขอบคุณเพื่อนๆมากๆเลยนะครับที่ ให้การสนับสนุนเนาะให้การสนับสนุนคลิปหรือว่าอะไรต่างๆนะครับ
ลำไพคุณพี่ลำไพน่าจะได้แล้วเนาะ ได้เงินจริงๆนะ <laughs> ผมได้เงินประมาณเกือบ ห้าพัน นะครับในในร้อยร้อยกว่าเหรียญแรกๆครับ ก็เออมันจริงนะครับมันจริงมัน
ถ้ำเบิงหมอลำไปจังสันนะฮะคือเอ่อ ความรู้สึกว่าเขาอายุหลายขึ้นเขาก็สิโหยหาเรื่องเล่าเก่าๆประมาณนี้ <laughs> คือ มันเป็น เอาไว้ตรงนี้ดีกว่า อืม แต่งานที่ผมทำเนี่ยผมจะทำงานอยู่ต่างจังหวัดนะครับ ก็จะไปไปมาๆระหว่างกรุงเทพนครปฐมนะครับ แล้วก็ส่วนมากก็จะใช้ชีวิตอยู่ต่างจังหวัดมาก
ห้าแล้วนะครับ บอก บอกตัวเองนะครับเพราะว่าบางทีตัวเองก็จะลืมไป คิดว่าตัวเองยังเด็กอยู่อะไรเงี้ยแต่จริงๆตัวเองเลขห้าแล้วนะครับเพื่อนๆ <laughs> เป็นคนอารมณ์
เพื่อนๆดูนาฬิกา นาฬิกานี้นะครับ เนี่ยฮะนาฬิกาเรือนนี้รู้สึก เก่ามากแล้วก็ผมก็ชอบนะครับชอบนาฬิกาเรือนนี้
แต่งตัวเตรียมออกไปทำงานนะครับวันนี้ก็ ภารกิจก็เยอะแยะมากมายเลยนะครับวันนี้ ก่อนนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวนะฮะ เอ่อ แสงสว่างไหม เอากาแฟครับ เติมน้ำครับ อันนั้นไปอยู่ที่ไหนแล้วก็ วิดีโอที่เราโพสต์มันก็ไม่ไปอยู่ในหน้าฟีดของเราด้วยนะเราก็ไม่สามารถเช็คได้ว่า วิววิดีโอของเราเท่าไหร่อะไรยังไงเนี่ยคือคือ <laughs> ก็ยังไม่ ไม่ไม่เหมือนเมื่อก่อนนะครับเมื่อก่อนเดี๋ยวเราโพสต์ไปมันก็จะมาอยู่ที่ช่องหน้าวอลเรา ตอนนี้มันเป็นยังไงไม่รู้นะครับมันมันมัน มันไม่มาอยู่ที่หน้าวอลเรานะครับมัน
สวัสดีครับ กาแฟกันวันนี้ เช้านะครับ สวัสดีครับพี่ครับผมสวัสดีนะครับทักทายครับ คุณ รุ่งนภาเนาะน่าจะอ่านชื่อไม่ไม่ผิดนะครับโพสคลิป stream ไม่ได้เลยนะครับมันหายนะครับแล้วก็คลิป reel ก็โพสไปก็ หายนะครับไม่มีวี่แววไม่ขึ้น ไม่ขึ้น feed ไม่ขึ้นหน้า wall สารคามนะครับโอ้ยินดีที่ได้รู้จักนะครับมหาสารคามนะครับดินแดนที่ วัฒนธรรมสวยงามมากเลยนะครับแถวแถวโซนอีสานทางเหนือนะครับอีสานเหนือเนาะเขาก็จะเรียกประมาณนั้นนะครับก็นะครับสำคัญที่สุดคือความปลอดภัย <laughs> เลือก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 อันดับหนึ่งเลยนะครับสำหรับคนเดินทางนะครับเรื่องความปลอดภัยนะครับ วันนี้ก็งานต่าง นอกสถานที่นะครับมันไม่สามารถที่จะ ถือกล้องแล้วอะไร มันก็ดูยังไงอยู่นะครับมันไม่ใช่การทำงานนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราทำงานเป็น ที่เราลงไปนะครับ หรือบางคลิปที่เราลงไปนะครับมันก็จะมีคนมาดูเราเยอะแล้วก็มาคอมเมนต์เราเยอะนะครับ บางทีถ้า เอ ไอ มันดันนะมันก็จะดัน อีกอย่างหนึ่งนะครับคือการ ยืนยันตัวตนหรือ verify นะครับ ตัวเองนะครับก็ถ้าไม่มีใครชมเราเราก็ต้องหาเพื่อนมาชมนะครับเพื่อนๆ <laughs> นะครับระบบ เอ ไอ นะครับ ขอบคุณเป็นการไลฟ์สดเพื่อเปิดค่าการมองเห็นนะครับถ้าเราเข้ามาในช่องไลฟ์สดนะครับถ้าเรายืนยันตัวตนด้วยการโรยตัวนะครับ มันก็จะเป็นการเปิด engagement ให้นะครับ เราก็จะได้ รู้แนวทางของเรา <laughs> เราก็จะไปแถวไหน แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกครับเรา เรา อย่าซีเรียสนะครับ ถ้าคนที่ใช้โปรไฟล์ส่วนตัวมันก็จะเหมือนการที่ โฆษณาโปรไฟล์ส่วนตัวของเราไปในตัวนะครับเพราะว่าการที่เราออกมาไลฟ์สดหรือว่าการที่เราดูไลฟ์สดแล้วก็มีการคอมตั้งแต่ช่องมันติดติดแดงนะครับมันก็จะจะจะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ดีขึ้นเรื่อยๆอยู่นะครับก็คือเราไม่เร่งร้อนนะครับไม่ไม่เร่งร้อน
ดีว่าเอ๊ะอีกนิดนึงก็จะถึงแล้วนะครับ อีกนิดนึงก็จะถึงแล้วนะครับว่านาฬิกามันจะขึ้น แปดโมงเช้านะครับมันจะดังนะครับเพื่อนๆ อยากให้ ฟังเสียง ทุกๆสามสิบเอ้ยทุกทุกๆสิบห้าวินาที
กาแฟสักแก้วไหมครับ
ตื่นขึ้นมารู้สึกวันนี้รู้สึกหน้าตาสดใสนะครับแบบอืมสดชื่นนะเพราะเมื่อคืนนี้
อันนี้จินตนาการนะถ้าเราเขาเรียก manifest นะครับจินตนาการว่าโอ้ถ้าวันหนึ่งมีคนติดตามเราสักล้านคนอย่างเงี้ยครับเพื่อนๆล้านคนแล้วเราลงคลิปอะไรไปก็มียอด
การสื่อสารการ ไลฟ์สดอย่างเงี้ยนะครับการสื่อสารกับผู้คนอย่างเงี้ยครับมันมันคือการฝึกนะฝึกฝึกฝนของเราให้ให้เรากล้าขึ้นนะครับการทำคลิปก็เหมือนกัน
แต่งตัวเตรียมออกไปทำงานนะครับวันนี้ก็ ภารกิจก็เยอะแยะมากมายเลยนะครับวันนี้ ดังนานนะดังนานหลายๆครั้งอะมากกว่านี้อันนี้จะประมาณสัก สี่ห้าครั้งนะครับถ้า ถึงชั่วโมงเนี่ยเขาก็จะดังเป็นแบบ ช้อนวางไว้ไหนเนาะเดี๋ยวเราไปทิชชู่ก่อน เขาเอ่นว่าจังไดล่ะมันยังเป็นบ้านๆอยู่อ่ะบ้าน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 อีหลีเลยได้แบบ จำได้เลยว่าในหมู่บ้านเพิ่นน่ะ มันมันเป็น
นะครับ see you at the top นะครับก็คือว่าเราจะต้องมี เขาเรียกว่า passive income นะครับจาก รายได้จากนี้นะครับเป็น passive income ของเราตลอดไปเพราะออกมาไลฟ์ด้วยนะครับถ้าถ้าถ้าเราไม่ไลฟ์นี่ ยอดตกแน่เลย <laughs> ยอดเราตกนะครับถึงเราจะลงคลิปอะไรไปก็ไม่ขึ้นนะครับ ขอบคุณนะครับเช่นเดียวกันนะครับเป็นกำลังใจให้ทั้งคุณพี่ลำไพแล้วก็คุณพี่รัศมีแล้วก็คุณน้องนัดด้วยนะครับที่แวะเข้ามาทักทายนะครับมากๆเลยนะครับโอ้วันนี้เป็นวันที่หนึ่งนะครับวันที่หนึ่งวัน หวยออกนะครับหลายๆคนก็อยากจะประสบความสำเร็จนะครับ <laughs> ขอบคุณนะครับคุณพี่ขวัญเรือนสอน ช่วงกลางวันสวัสดีครับพี่สมพงศ์ครับผมสวัสดีครับ เอ่อ ผมไม่ค่อยได้ออกมาไลฟ์เท่าไหร่นะครับ เพราะว่า อย่างช่วงเช้าบางทีก็ขี้เกียจบ้างแล้ว
ล้านอย่างเงี้ยหลายๆคลิปด้วยนะครับไม่ใช่คลิปเดียว ผมก็เลยเชื่อว่า ของพี่แกน่ะน่าจะเติบโตสูงสุดเลยนะครับเพราะว่า ผมก็ตามแกอยู่นะครับคือแกทำ
ก็จะมีคนมาคอมเมนต์เราเยอะมากนะ เราจะตอบคอมเมนต์ไม่ทันนะครับเพื่อนๆอันนั้นคือ เอ ไอ เขาเริ่มดันเรานะครับเราก็จะต้องขยันต่อไปนะครับไม่ใช่ว่าเขาดันเราแล้วเราก็เลิก
ผมยุ่งเลย จริงๆเราอยากจะไปกินกาแฟข้างนอก จะพาเพื่อนๆไปกินกาแฟข้างนอก เราก็เลยมาในแนวคลิป ชีวิตประจำวัน มันจะได้แบบว่าไม่ขัด กับ เขาเรียกว่าไม่ขัดกับ วิถีแล้วก็ ผิดพลาดอะไรบางอย่างในระบบของทาง Facebook เขา อืมก็งงๆอยู่นะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับเนี่ยครับการทำตรงนี้ปัญหามันมีมาเรื่อยๆนะครับ มันเป็นปัญหาแดงหมดเลยนะครับ เนื่องจาก เล่นไปเล่นมานะเพื่อนๆคลิปเร็วหายไปเลยครับ <laughs> ช่องเร็วหาย ทุกๆสิบห้านาทีเขาก็จะดังแบบนี้นะครับ ทุกๆเหมือนเหมือนเขาจะรายงานเวลาว่าเออตอนนี้ได้ ชดเชยความผิดของเราที่เราไม่ได้เข้าไปดูน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ วันนี้เป็นวันพุธนะครับเป็นวันพุธ ที่ เผลอแพร่ ภาพนิ่งลงแต่คลิปยาวอย่างเดียวนะครับมาเรื่อยๆเลยนะครับเพราะว่า คือเข้าไปดูที่คลังเรียวแล้วเขาบอกว่า ไม่สามารถเปิดได้นะครับเขาท้ายแล้วนะครับเพื่อนๆจะยี่สิบห้านาทีแล้วนะครับก็เราตั้งเป้าหมายไปที่ยี่สิบห้านาทีนะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะครับที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจให้ร้องนานคือระยะเวลาจะนานกว่านี้ คือกลไกเขายังอยู่ได้ตลอดเลยนะครับ สุดยอดเลยนะครับที่อยากได้ไปตั้งไว้ที่บ้าน ธรรมชาติจะได้แบบสดชื่นขึ้นมาหน่อย เพราะว่าอยู่แต่ในห้องมันก็เซ็งนะฮะ ออกมาข้างนอกก็ จะได้เห็น ถูกกฎของทางเมตาเขาด้วยนะครับ ถูกกฎถูกระเบียบนะครับเราก็จะได้รับ รายได้กลับคืนมานั่นเองเพราะว่ารายได้เราได้จากโฆษณานะครับที่จะเข้ามาแล้วเราก็สามารถทำทำได้ดีขึ้นดีขึ้นนะครับเราเรา เราค่อยๆเป็นค่อยไปดีกว่าเนาะอย่าเร่งรีบนะครับอย่าไปกดดันตัวเองนะครับถ้าเราเป็นกดดันตัวเองปุ๊บนะครับโอ้ยทำไมฉันไม่ได้ได้ได้คือได้คะแนนนะฮะได้คะแนนจาก เอ ไอ แล้วเนาะเขาก็จะจำเราว่า คนนี้ออกมาไลฟ์บ่อยๆนะครับขยันอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะเป็นการเวลาเราโพสอะไรไปนะหลักร้อยนะครับนิดเดียวเองนะครับในการที่จะทำให้ช่องของเราเติบโตก็มีหลายวิธีนะครับที่จะทำให้ช่องเราเติบโตใช่ไหมครับเราก็ต้อง เอ่อการทำทุกอย่างจังเนาะต่อไปก็จะพยายามขยันมากขึ้นนะครับคุณพี่บัวไลนะครับ <laughs> ขยันมากขึ้นเพราะว่า
เอ่อถ้าเกิดว่าเรามีอีกสัก
เย็นนะครับเพื่อนๆอร่อยมากๆเลยกาแฟยี่ห้อนี้ <laughs> เอาไว้เดี๋ยวเขาหาโฆษณา ตั้งไว้นี้เนาะ
ครับก็ชอบอยู่นะครับก็กินได้แต่ช่วงนี้ก็ถ้าเป็นลูกสด ลูกสดนี้ก็ไม่ค่อยกินเท่าไหร่ <laughs> เพราะว่ามันแข็งนะครับมันเคี้ยวลำบากนะครับเพื่อน
อีกอย่างหนึ่งนะครับคือการ ยืนยันตัวตนหรือ verify นะครับ ช่วงนี้ฝนไม่ค่อยมีแล้วนะครับ น่าจะซาซาไปแล้ว เดือนที่แล้วนี่ฝนตกทั้งเดือนเลยนะครับ โอ้เดี๋ยวให้ใช่ไหมเราลืมไปเลย เราลืมไปเลยเพราะว่าเมื่อ เมื่อวานนี้ลืมครับลืมลืมกินวิตามินครับเพื่อนๆลืมกินวิตามินโอ้ลืมได้ไง
อยู่นะครับเลียนแบบแล้วก็เอาอย่างนะครับเพราะว่าการทำตรงนี้นะเราก็ต้องอาศัยแบบ คนที่ทำมาก่อนเรานะครับขอบคุณครับฝากด้วยครับครับผมขอบคุณมากๆเลยครับคุณพี่
ตนนะครับเพื่อให้ระบบของ Meta เขาจดจำเราได้นะครับเขาก็จะเปิดค่าการมองเห็นให้เราเช่นเดียวกันนะครับ
ไปก็มีเหมือนกันนะครับเพื่อนๆก็อันนี้ก็คือ มันไม่มีอะไรได้มาด้วยความง่ายนะครับมันจะต้องต่อสู้เนาะดิ้นรนนะครับต่อ
เราก็จะได้ รู้แนวทางของเรา <laughs> เราก็จะไปแถวไหน เออแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกครับเรา เรา อย่าซีเรียสนะครับ
ครับอ๋อเหรอครับไปอยู่ชลบุรีเหรอครับ โอ้โอ้ยถ้าอย่างนั้นมีโอกาสได้เจอกันเนาะผมไปชลบุรีบ่อยนะครับทางชลบุรีนี่ผมก็ไปทำงานอยู่นะครับคุณพี่บัวไล จะไปทุกๆเดือนเลยช่องทางหนึ่งเนาะมันก็จะเป็นการดีใช่ไหมครับที่จะ ได้รับรายได้กลับคืนมานะครับเพราะว่า มันถ้าเรามีรายได้หลายๆทางก็ดีเนาะ มันมันมันดีสำหรับตัว
ดีแล้วนะครับ จริงๆการไลฟ์สดก็ไม่ได้มี limit นะครับ ว่าคุณจะไลฟ์กี่นาทีนะครับ ไลฟ์ได้เลยนะครับ ก็สิบนาทียี่สิบนาทีแล้วแต่เราสะดวก อืม ประมาณสามเดือนมั้งครับ ผมก็เลยได้ได้รับเรียวมานะครับ ก็ พอได้รับเรียวนี่ก็ มีกำลังใจนะครับ ก็เริ่มทำตัว stream นะครับ เริ่มทำตัว stream ก็ แต่งตัวเตรียมออกไปทำงานนะครับ วันนี้ก็ ภารกิจก็เยอะแยะมากมายเลยนะครับ วันนี้ อย่างโปรไฟล์ของคุณพี่เชฟกระทะห้างเนี้ยอันนั้นอันนั้นผมเชื่อนะว่าพี่แกได้จริงๆ เพราะว่า ยอดวิวแกเนี่ยแบบดีมากๆเลยนะครับ คลิปหนึ่งสวัสดีครับ ใครที่กำลังรับชมอยู่นะครับ คือรับชมอยู่ก็สามารถโรยตัวขึ้นมาทักทายได้นะครับ คุณจิราภา แฟน
ได้แล้วก็สำคัญที่สุดก็คือการทำให้ช่องเรา โตนี่แหละครับทำให้ช่องเรามีวิวเยอะๆนี่แหละครับ คือเป็นอะไรที่ ยากยากกว่าการที่จะทำคุณสมบัติด้วยซ้ำไปนะครับ โอ้ยสบายสบายสบาย สบายมากๆเลยครับเนี่ยฮะนวดได้ทุกที่เลย
เป็น ตลอดนะครับ เราจะได้ไม่เคอะเขินนะครับเพื่อนๆ ไม่ทราบเสียงเป็นยังไงนะคุณ ธีรพรจะดีขนาดไหนก็ไม่มีนะครับ เพราะว่ามันเป็นที่ อีกอย่างหนึ่งมันก็บางคนก็บอกว่าเป็นที่คลิปของเรานะครับ เพราะว่าบางทีเราลงคลิปไปแล้วมีคนปัดทิ้งนะครับ ไม่ดูเลย
มัน มันมี engagement ที่ดีขึ้นนะครับ มี engagement ที่ดีขึ้น พยายามพัฒนา พัฒนา พัฒนาการทำคลิป การนำเสนอเรื่องราวอะไรต่างๆ
ไลฟ์สดอ่าเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆเนาะ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะครับ
จากกัน เนาะเผื่อได้ ยังไงก็ คือแบบ เจอคนที่อยู่นครปฐมเหมือนกันนี่ก็มีความสุขนะครับ
เป็นยังไงบ้างครับพี่เพื่อนๆนะผมว่ามันก็โอเคนะครับดูหน้าเรียวขึ้นนะนิดนึงนะครับ วันนี้ เป็นการไลฟ์เพื่อเปิดค่าการมอง เดี๋ยววันนี้ว่าจะไลฟ์สัก ยี่สิบนาทีสามสิบนาทีประมาณนี้นะก็อยู่ได้ ที่ระบบเขาบอกว่าเขากำลังปรับปรุงเนาะ ปรับปรุงระบบใหม่อะไรประมาณนี้เราก็ โอ้ยระบบปรับปรุงเรื่อยเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็ งงๆอยู่นะครับก็คือไม่สบายใจอะเนาะคน อ่าขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนเลยที่แวะเข้ามานะครับ คือทำตรงนี้มันจะต้องแบบอาศัย ความอดทนนะครับความอดก็ เป็นมาแบบนี้รู้สึกคลิปเร็วนี่เป็นมานานแล้วประมาณเกือบเดือนหรือสองเดือนครับ สวัสดีครับคุณพี่รำไพสวัสดีครับ สวัสดีนะครับ ในการที่จะทำให้ช่องเราเติบโตขึ้นนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านเลยนะครับในการ ทำช่องตรงนี้ให้เติบโตนะครับเพื่อนๆ
ก็มีคนดูลงคลิปอะไรไปเขาก็มีคนดูนะครับ คือลงคลิปอะไรไปก็ มียอดวิวนะครับแต่ถ้าเขาไม่ดันเรานะครับทำยังไงนะครับก็ไม่มียอดวิวนะครับถึงคลิปคุณ
การทำงานมันเครียดอยู่แล้วเนาะ ยินดีที่ได้รู้จักเช่นกันค่ะครับผมยินดีครับคุณพี่รัศมีโอ้ขอบคุณมากๆเลยนะครับก็ยินดีนะครับที่ได้รู้จัก ที่สุดก็คือปริมาณที่เราลงไป นอกจากปริมาณเสร็จเราก็ต้องมาคัดคุณภาพนะครับเพื่อให้ได้คุณภาพดีขึ้น นะครับ อันนี้ก็คือว่าค่อยๆเป็นค่อยไปเนาะค่อยทำไปเรื่อยๆเสริมพลัง ให้กันและกันนะครับเพื่อที่จะก้าวไปสู่จุดหมายเดียวกันนะครับทุกคนนะครับ ก็จะมีเป้าหมายเดียวกันก็คือ ความสำเร็จ พวกนี้นะครับมันทำให้เราทำได้ยากนะครับเพราะว่า มันจะต้องคิดคอนทงคอนเทนต์อะไรต่างๆนะครับมันมันมันค่อนข้างที่ ต้องวุ่นวายนะครับก็เอาที่เราถนัดดีกว่านะ
สปอนเซอร์เราไม่ใช่คนดังเนาะมันก็เลยทำให้เราตื่นเต้นกับเพื่อนใหม่ๆที่เข้ามานะครับ
อืมทำตรงนี้ผมไม่คาดหวังอะไรมากมายนะครับ ก็คือทำไปเรื่อยๆนะครับ จะดีขนาดไหนก็ไม่มีนะครับ เพราะว่ามันเป็นที่ อีกอย่างหนึ่งมันก็บางคนก็บอกว่าเป็นที่คลิปของเรานะครับ เพราะว่าบางทีเราลงคลิปไปแล้วมีคนปัดทิ้งนะครับ ไม่ดูเลย
นั้นไปอยู่ที่ไหน แล้วก็ วิดีโอที่เราโพสต์มันก็ไม่ไปอยู่ในหน้าฟีดของเราด้วยนะ เราก็ไม่สามารถเช็คได้ว่า วิววิดีโอของเราเท่าไหร่อะไรยังไงเนี่ยคือคือ
สมัครงานแถวนั้นด้วยนะครับ คือมันจะมีโรงงานที่เขาทำ เกี่ยวกับพวก อิเล็กทรอนิกส์นะฮะ เคยไปแถวนั้นอยู่ ชัยรัตน์นะครับกำลังรับชมอยู่นะครับ ก็ สวัสดีนะครับ สวัสดี สวัสดีทักทายยาม แล้วว่าเราอยู่ใน สิ่งนั้นนะครับ คือเราได้ได้สิ่งนั้นมาแบบนี้นะครับ เราก็จะได้จริง เห็นเขาพูดอย่างนี้นะครับ คือในช่องนี้เขามีการสอนเป็นคอร์สด้วยนะครับเพื่อนๆ เปลี่ยนแปลงตัวเองอย่าอายนะครับ ถ้าเป็นคนอายหรือว่าไม่กล้าแสดงออกนะครับ ก็ต้องเปลี่ยนตัวเองให้เป็นคนกล้าที่จะแสดงออกนะครับ แล้วก็กล้าที่จะโพสต์กล้าที่จะทำนะครับ เพราะว่ามันไม่เอ่ย เดี๋ยวนะเขาจะดันตรงไหม โอ้ยเหลืออีกอีก สี่สี่วินาทีนะ
สภาพที่เหนียวแน่นอยู่นะครับ คุณพี่ลำไพนะครับ ก็ดูคลิปดูอะไรให้กันอยู่นะครับ <laughs> ก็ยังแบบว่าสนับสนุนซึ่งกันและกันเนาะ ปัญหาของตัวเองก็จะมีน่าจะอยู่ในขั้นตอนของ การ รอรอเนาะ คุณรัศมีเจิมแสนสวัสดีค่ะ โอ้สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีครับ
นะฮะลักษณะโรงแรมเขาก็จะเป็นโรงแรมแบบเก่าๆแบบนี้ ถึงเก่าๆแบบนี้แต่ว่าเขาก็สะอาดนะครับ อ่าเขาก็สะอาด รากเหง้าของ ของชาวอีสานนะผมชอบไปดู โปรไฟล์ของพี่คนหนึ่งอ่ะที่เป็นเกี่ยวกับศรีสะเกษนะครับ ราศีสไลศรีสะเกษอะไรอย่างเงี้ยครับ เออเดี๋ยวผมกะว่าจะให้เพื่อนๆได้ฟัง เอ่อเสียงนาฬิกา ที่มันจะดัง ให้ครบหนึ่งชั่วโมงนะครับ เพราะว่ามันเหลืออีกสักประมาณ
คิดว่าจะไปไปทำ เพจเพจให้มากขึ้น นะครับ ไปมุ่งเพจให้มากขึ้นนิดนึงให้เพื่อว่าให้เพจมันโตขึ้นนะครับ เพราะว่า
ตอนที่แวะเข้ามาทักทายยามเช้าแบบนี้นะครับ วันนี้ก็รู้สึก เอ่อ คือนัดเพื่อนๆไปแล้วเนาะว่าจะมาไลฟ์ประมาณนี้
ขอบคุณครับเรียบร้อยแล้วจ้าโอ้ขอบคุณมากๆเลยนะครับเรียบร้อยผมก็กำลังรับประทานอยู่นะครับ ส่วนมากก็ ถ้าไลฟ์สดตอนเช้าก็จะไลฟ์สดดื่มกาแฟนี่
เป็นคนคิดบวกนะครับเป็นคนคิดบวกตลอดเวลาประมาณนี้นะครับคือ ถ้ามีอะไรที่เป็นเรื่องลบนะฮะเราก็จะ เขาเรียกว่า คุณสุเนศช่างนิรันดร์นะครับกำลังรับชมอยู่นะครับสวัสดีนะครับ ทักทายนะครับยินดีนะครับยินดีแม้แต่เข้ามาแวะเวียนทักทายแค่นี้ก็
เนี่ย <laughs> แต่บางคนก็มีไม่มีปัญหานะก็ยังโพสต์ได้แต่ถ้าในเพจในเพจรู้สึกว่าโพสต์เรียวได้ปกตินะ โพสต์เรียวได้โพสต์ stream ได้ปกติยังไม่มีปัญหา
เป็น เอาคิซี่มาท่าให้มันเป็นเหมือนกับเอ่อ คุนะครับ เขาเอิ่นคุหน่อยเนาะอันนั้นงามงามนะอยากได้อยากได้ โอ้อยากไปเบิ่งน้ำหลงไหลอะผมหลงไหลนาฬิกาครับ สวยมาก อยากได้
โพสต์ไปแล้วมันมันไม่อยู่ใน ในช่องของเรานะครับมันไปอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้นะครับก็คือหายไปเลยนะฮะเพื่อน เดี๋ยวจะลอง ออกมา ไลฟ์สดนะครับ เพื่อทักทายเพื่อนๆนะครับทักทายเพื่อนๆวันนี้ก็รู้สึกว่า ยินดีไปก็มีเหมือนกันนะครับเพื่อนๆก็อันนี้ก็คือ มันไม่มีอะไรได้มาด้วยความง่ายนะครับมันจะต้องต่อสู้เนาะดิ้นรนนะครับต่อ
ค่อยชั่วหน่อย แต่ก็ยังมีแสงอยู่
เจอกันในวันต่อไปนะครับประมาณนี้นะครับมีเวลามีโอกาสก็จะออกมาไลฟ์สด ทักทายเพื่อนๆแล้วก็ เอ ไอ เพื่อเปิดค่าการมองเห็นเช่นเดิมนะครับวันนี้สวัสดีครับ
นะครับสายสี่นะครับคุณอ้อย พุทธมณฑลสายสี่ซอยวัดนครชื่นชุ่มนะครับที่ผมอยู่นะครับถ้าใครดูคลิปก็น่าจะรู้นะว่า ประมาณไหนนะฮะ ก็ผมก็ คุณช็อกโกแลตนะครับผมกำลังรับชมอยู่สวัสดีนะครับรับชมจากที่ไหนเอ่ยนะครับทักทายผู้จัดหน่อยนะครับแหนมนะครับซึ่งตอนแรกตอนแรกก็ว่าจะไม่กินนะฮะ เอาไปเอามาอ่ะ อยากกินนะฮะอยากกินเพราะว่ามันเขาทำค่อนข้างโอเคอร่อย
เอ่อสู้กันมาแบบว่านานมากๆเลยนะครับนานมากๆเลยนะครับ จน เอ่อผ่านคุณสมบัติกันแล้วนะครับก็ ก็ยังยังยังเป็นมิตร มี engagement ที่ดีขึ้นนะครับแนะนำให้ทุกท่านนะครับโปรโมทนะครับโปรโมทโพสต์นะครับ โปรโมทโปรไฟล์ของเราไปที่ระบบ เมตานะครับเพราะว่าเหมือนกันถ่ายทุกวันเราก็จะรู้ว่ามุมไหนภาพไหนนะที่มันสวยมุมไหนที่ถ่ายตัวเราแล้วดูดีดูสะกดคนการสบตากับกล้องเราก็จะเราก็จะมีการสบ <laughs> เพราะว่าต้องใจเย็นๆเนาะตัวนี้นะฮะใจเย็นๆนะครับก็ลงคลิปไปเรื่อยๆผมว่าพี่บัวไลเขาเก่งอ่ะเขา ไลฟ์เก่งแล้วก็ทำคลิปเก่งนะครับ คือ bye bye แดงหมดเลย นะครับมาไลฟ์ดื่มกาแฟ เป็นเพื่อนกันเนาะยามเช้าๆแบบนี้นะครับ เอ่อผม มาอยู่ชลบุรียี่สิบกว่าปีแล้ว เออ เพิ่นแล้วก็อุ้ยมาคลิปหนึ่งอ่ะคลิปที่ส้น พวกอ่าส้นเยอร์นะฮะเผาเยอร์นะฮะเพิ่นเพิ่นล่ำเซาเผาเยอร์หรือว่าซวย มันมันสั่นนะครับ โอ้ยสบายสบาย <laughs> อันนี้ไปหาซื้อมา <laughs> จากแอปแอปหนึ่งนะครับ ไม่แพงนะครับร้อยกว่าบาท <laughs> เห็น
คุณสุภัทรพรช่างพิมายนะครับกำลังรับชมอยู่สวัสดีนะครับทักทาย ทักทายนะครับทักทายยินดีที่ได้รู้จักนะครับขอบคุณมากๆเลยที่แวะเข้ามา เกือบสี่สิบปีนะครับเพื่อนๆเกือบเกือบจะสี่สิบปีแล้ว <laughs> นาฬิกานี้เกือบสี่สิบปีนะครับเพื่อนๆโอ้ย สุด
บ้างนะครับ โพสต์หรือเปล่านะครับปฏิสัมพันธ์ไหมมีการไลฟ์สดหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ ต้องกลับมาย้อนดูตัวเอง คือไม่รู้เลยว่าโพสต์ไปแล้วมันไปอยู่ที่ไหนนะครับ อพอเข้าไปดูที่ คลังวิดีโอใช่ไหมครับเขาก็จะบอกว่ามันเปิดหน้าไม่ได้เขาก็จะบอกว่ามันเป็น